สิบเอ็ด สิบสอง มาแนะนำรถซีดานหรูราคาถูกคันสีขาวคันนี้เลยนะคะ ราคาที่ถูก
All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you.
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Toyota Camry นะคะ สองจุดสี่ วี DVD นะคะ ปี สองพันเก้า นะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวผลิต ศูนย์แปดจุดศูนย์เก้า นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวพร้อมกันเลยนะคะอ่ะตัวนี้นะคะเป็นซีดานหรูสีขาวนะคะ มันจะออกขาวมุกนะคะอ่ะผิวพรรณเขาจะมีเหมือน glitter วิงวิงนะคะ สีใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ หน้าสองหลังสี่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงกระจังหน้านะคะ ก็เล็กๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟใสๆสวยๆนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงล้อนะคะ ตัวนี้เป็นยางมิชลินขอบยางขอบสิบหกนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ยางปีใหม่ๆเลยนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ สีเทาเทาอ่อนนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ตัวนี้เขาแต่งกันศาสตร์ตรงประตูให้ทั้งสี่บานแล้วนะคะ กระจกไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ กระจกสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แต่งโครเมียมนะคะ แต่งโครเมียมตัดกับสีขาวตัวรถดูหรูหรามากขึ้นนะคะ ตัวนี้มีปุ่ม Smart Entry นะคะ มือจับโครเมียมนะคะ มีแต่งริ้วด้านข้างโครเมียมแบบนี้ คันนี้คือดูเท่สปอร์ตสวยหรูมากๆเลยนะคะ อ่า ยางด้านหลังนะคะ ก็เป็นยางมิชลินเหมือนกันนะคะ ยางขอบ สิบหก เหมือนกันเลยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่หกนะคะ ต่อกันด้วยด้านหลังนะคะ อ่า นี่เลย เซ็นเซอร์สี่จุดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะคะ อ่า ด้านหลังนะคะ เดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนการบุบอะไรเลยนะคะ อ่า ข้างหลังกว้างขวางค่ะ ไม่มีชำรุดนะคะ สะอาดใหม่ อ่า ล้อนะคะ แม่แรงอยู่ฝั่งโน้นนะคะเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะตอนนี้เขาจะแต่งเป็นสีเบจนะคะภายในสีเบจทั้งหมดเลย อ่า อ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันหน่อยค่ะตรงเสากลางนะคะ รถเป็นสิบปีแล้วแต่ความเดิมยังคงอยู่นะคะน็อตเดิมนะคะตัวอักษรคมกริบเลยไม่เคยมีถอดเลยเสากลางเดิมๆนะคะ อ่าเลขตัวถังนะคะสติกเกอร์อะไรก็ยังดีอยู่ครบอยู่ ค่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากแผงประตูเลยนะคะอ่าจะเป็นสีเบจตัดสีเทาเข้มด้านในนะคะตรงนี้เขาจะเป็นแบบเป็นหนังหุ้มอย่างดีเลยนะคะกระจกไฟฟ้า อ่าตรงนี้สวยงามค่ะร่องประตูเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะคะเดิมๆค่ะไม่เคยมีถอดค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะเรามาดูเบาะกันต่อนะคะเบาะเป็นไฟฟ้าคู่เลย นะคะ เบาะหนังสีเบจค่ะใหม่ๆกริบๆเลยนะคะไม่มี ย่นไม่มีแบบว่าขาดเลยนะคะ พรม สีครีมอ่า เรามาดูฝั่งนี้ นะคะอ่ามี park sensor มีปรับระดับที่นั่งนะคะ อ่ากระจกไฟฟ้ามีแอร์นะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงพวงมาลัยกัน พวงมาลัยค่อนข้างใหญ่นะพวงมาลัย Multi-Function นะคะตัดด้วยลายไม้แล้วก็เป็นหนังนะคะและเข็บเย็บไม่มีหลุดลุ่ยนะคะตรงนี้สีเงินเมทัลลิกนะคะแทบจะไม่มีรอยอ่าใช้งานเลยนะคะสียัง สวยๆยังคงเดิมอยู่นะคะอ่าปุ่ม Start นะคะตัวนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งคนขับนะคะ ส่วนเลขไมล์ตัวนี้นะคะไมล์อยู่ที่ สองแสนสองพัน นะคะกับรถปี สองพันเก้า นะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะอ่า แล้วมาดูนะคะคอนโซลนะคะสีเทาสีเทาเข้มตัดลายไม้นะคะอ่านี่ที่ใส่เอกสารกว้างขวางเลยนะคะ อ่าใส่ book service ใส่อะไรได้เยอะเลยนะคะ ตรงนี้มี กระจกนะคะมีไฟให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อ่า ค่ะคอนโซลกลางนะคะก็ใหญ่ๆแบบนี้มีช่องแอร์ให้ด้านหน้านะคะใส่ ดี วี ดี ได้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อ่า แอร์ดิจิตอลนะคะ โอเคอ่าตัวนี้นะคะ ม่านหลังไฟฟ้านะคะเปิดปิดได้เลยตัวนี้นะคะ ปรับเบาะลมเบาะนะคะปรับได้สองฝั่งซ้ายขวาเวลาขับรถเดินทางไกลนะคะช่วยให้เรานั่งสบายมากขึ้นเนาะ อ่า ตัวนี้ก็จะแต่งเป็นลายไม้ตรงคอนโซลกลางนี้ไม้ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ที่เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าด้านในหนึ่งช่อง นะคะ อ่ะ ดูตรงนี้สิ ตรงนี้เขาเป็นสองชั้นนะคะ กว้างๆเลยนะคะ ตรงนี้ใส่ของได้เยอะ อ่า หนังนี้ยังดีๆอยู่นะคะ ค่ะ เรามานั่งด้านหลังกันแล้วนะคะ มีแอร์ให้สองช่องซ้ายขวาด้านหลังนะคะ อ่า ไฟใช้งานส่องสว่างปกติเลยนะคะ ค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะ ที่วางแก้วนะคะ เป็นลายไม้ตรงนี้เบาะก็จะหนังดีๆนะคะ ใหญ่ๆตรงนี้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เราจะมีม่านหลังให้นะคะ สามารถเปิดได้ที่คอนโซลหน้าเลย เป็นปุ่มเปิดปิดไฟฟ้านะคะ ด้านข้างก็มีนะคะ สะดวกสบายค่ะ ตอนนี้เราก็สามารถดึงขึ้น ได้เองเลยนะคะ ไม่ใช้แล้วแค่ดึงลงนะคะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะคะ อ่ากระจกไฟฟ้านะคะ แต่งลายไม้นิดนึงด้านหลังนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะคะ อ่าตัวนี้นะคะก็จะเป็นโช้คไฟฟ้านะคะ เปิดง่ายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะ สองจุดสี่ ลิตรนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงเริ่มจากคันหน้ากันเลยนะคะ อ่าเดิมๆนะคะ ตรงนี้ส่องลงได้เลยนะคะ ไม่เคยมีชน ไม่เคยมีตัดต่อนะคะ เดิมๆไม่เคยน้ำท่วมนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมี อ่านี่เลยนะคะ ยังมีแต้มสีเดิมๆจากโรงงานอยู่นะคะ อ่า น็อตเดิมๆ อ่านี่นะคะ เม็ดอาร์คกลมๆเลยนะคะ สติกเกอร์มอกก็ยังอยู่นะคะ สำหรับ Toyota Camry สองจุดสี่ วี DVD เกียร์ออโต้ปี สองพันเก้า คันนี้นะคะ ราคาเราตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ย้ำนะคะ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลดราคาไม่ถึง สี่แสน นะคะ แล้วสภาพเนี้ยบๆแบบนี้นะคะ หายากมากเลย คุณลูกค้าต้องรีบมาดู แล้วก็มาจองเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มาดูรถได้ที่เต็นท์เราที่บรม เก้าสิบเก้า นะคะ เลยสายใต้หมายเพียง แปดร้อย เมตรนะคะ ตัวนี้เราจะมีฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ นาน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยสุดพิเศษเลย เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าก็โทรมาสอบถามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ สอบถามก็จัดไฟแนนซ์เรื่องเอกสารในสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เต็นท์เราก็เปิดบริการ แปดโมงครึ่งนะคะ ปิด ห้าโมงครึ่งนะคะ มาดูรถได้ทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราไปแนะนำรถซีดานหรูคันใหม่ให้นะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ